สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนการรีเซ็ตเครื่องของโทรศัพท์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาที่ เรามาที่การตั้งค่านะคะ ทุกคนกดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนหา หาการตั้งค่าเพิ่มเติม การพอเราเข้ามาการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วเราเลื่อนลงมาล่างสุดก็จะเห็นการสำรองข้อมูลและรีเซ็ต ถ้าพูดเรามันเราก็กดไปที่คืนการตั้งค่าจากโรงงานเลยนะคะ เรากดไปแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกรีเซ็ตรีเซ็ตการตั้งค่าระบบเท่านั้น เราก็เลือก เออ เราจะทำยังไง กดไป ถ้าเรารีเซ็ตการตั้งค่าเท่านั้น เราก็ใส่รหัสของเรา และจากนั้นมันก็จะทำการอัตโนมัติให้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งรับทุกการแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมาสอนให้แบบละเอียดอีกทีหนึ่ง วันนี้ไปก่อนแล้ว